เราก็นั่งสมาธิกันเลยนะ วันนี้วันพระ ปรับร่างกายของเราให้สบาย ให้ผ่อนคลาย ให้เบา เบา ปรับร่างกายของเราให้สบายให้เบา มันเรานั่ง ไร้น้ำหนัก อยู่บน อากาศอยู่บนก้อนเมฆได้เบา สบาย ผ่อนคลาย ให้เบาสบายและผ่อนคลาย เหมือนไร้น้ำหนัก ทำประหนึ่งว่าเรานั่งอยู่คนเดียว ไม่มีสรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่มีสรรพสัตว์ทั้งปวง ไม่มีข้างฝา ไม่มี กำแพง ไม่มีรั้ว ไม่มีเพดาน ไม่มีแม้แต่พื้นที่เรานั่งอยู่ โปร่งโล่งว่าง เบา ตัวของเราเอง ให้สมมติว่า มีแต่เพียงผิวบางๆเบาๆคล้ายฟองสบู่ หรือว่าฟองแชมพู เบา ไร้น้ำหนัก โปร่งเบา ไร้น้ำหนัก เป็นร่างกายที่แสงสว่างส่องผ่านได้ เบา ไร้น้ำหนักลม พัดผ่านทะลุได้ กลมกลืนไปกับบรรยากาศ หรือว่าลมจะพัดพาเอาปุยเมฆ ที่เบา เคลื่อนผ่านผิวกายของเรา ก็เคลื่อนผ่านไปได้ ร่างกายของเรานั้นเบากลมกลืนไปกับบรรยากาศ ไร้น้ำหนัก ปล่อยใจของเราเบาๆ แผ่วเบาลงไปในศูนย์กลางกาย เป็นดวงกลม ไร้น้ำหนัก ใสใส ใสใส ลอยลงไปเย็นเย็นไร้น้ำหนัก แผ่วเบานุ่มนวล ลอยฟ่อง อยู่กลางท้อง กลางกาย กลางกาย กลางตัวที่โปร่งโล่งว่าง กลางกายที่เมฆลอยผ่านได้ ลากเชือกสะดือทะลุหลังไปเส้นหนึ่ง ขวาทะลุซ้ายไปเส้นหนึ่ง จุดตัดอยู่กลางตัวระดับสะดือ เราทำอย่างไม่ใช้กำลังง่ายๆ ไม่ตั้งใจเลย สูงเหนือจุดตัดขึ้นมา2 นิ้วมือ ดังนั้น อานิ้วชี้กับนิ้วกลางวางซ้อนกันแล้วนำไปทาบดวงกลม อยู่ตรงนั้น แผ่วเบาไร้น้ำหนัก ใจเราก็เย็น ชัดแค่ไหนเราพอใจแค่นั้นไปก่อน ใจเราเย็นไม่คาดหวัง เบาไร้น้ำหนักไม่ใช่กำลังเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว ให้เราเย็นมาก เบา พอใจเท่าที่เราทำได้ แผ่วเบา กลางกายที่โปร่งโล่ง ที่ กลมกลืนไปกับบรรยากาศ ทำอย่างหลวมๆโปร่งโปร่ง แผ่วเบาสบายสบาย ทำอย่างหลวมๆโปร่งโปร่งแผ่วเบาสบายสบาย โดยไม่ไปหมายมั่น ไม่คาดหวัง ไม่ต้องการ แม้แต่เพียงอย่างเดียว ไม่ต้องการอะไรเลย ชัดแค่ไหนพอใจ ใจเย็นไปเรื่อยๆใจเย็นไปเรื่อยๆ ใจเย็นไปเรื่อยๆเบาสบาย แผ่วเบาโปร่งเบา กลม สัมมาอรหัง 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 ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีความโลภ แม้แต่เพียงนิดเดียวใจเย็น ไม่มีความทะยานอยาก แม้แต่เพียงนิดเดียว ไม่ใช่กำลังใดๆ แม้แต่เพียงนิดเดียว หลวมๆเบาสบาย ใจเย็นอย่างเดียวเลยใจเย็นใจเย็นไม่คาดหวัง ใจเย็น เบาไปเรื่อยๆ จุดกลางดวงใสสว่าง เราก็ค่อยๆ ใจเย็นไปเรื่อยๆ วันนี้จะดีกว่าเมื่อวานเราก็เฉยๆไม่ยินดี วันนี้จะสู้เมื่อวานไม่ได้ เราก็เฉยๆไม่ยินร้าย ทำใจเป็นกลางกลาง วันนี้จะเท่าเมื่อวานเราก็เฉยๆวันนี้จะดีกว่าเมื่อวานเราก็ เฉยๆเพราะเราจะฝึกใจให้หยุดนิ่ง แผ่วเบาเฉยๆ ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย มีใจเป็นกลางระหว่างยินดี ระหว่างยินร้าย แต่ว่าเบา สบาย ใจเย็น ไม่ต้องการอะไรอะไรในโลก ต้องการใจเย็นเบาพอใจเท่าที่เราทำได้ สันตุฏฐีประมังทนัง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง สำหรับภายนอกพระก็พอใจจีวร บิณฑบาตเสนาสนะตามมีตามได้ ภายในก็พอใจประสบการณ์ ภายใน พอใจตามมีตามได้ได้แค่นี้เราก็พอใจแค่นี้ไปก่อน ไม่อยากให้ดีไปกว่านี้เลยไม่มีความอยาก ใจเย็น ไม่มีความอยากเลย แม้แต่เพียงนิดเดียว ใจเย็นไปเลย ใจเย็นเบา กลมใสสว่าง เบา ไม่รีบไม่ร้อน ไม่มีความอยาก ดวงกลมใส ผุดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย กลางตัวใสสว่าง แผ่วเบาแล้วก็มองผ่านๆไม่ไปเร่งไม่ไปเพ่งไม่ไปจ้อง ใจเย็นไม่ใช่กำลัง ไม่มีความอยากใจเย็น ไม่ต้องการอะไรเลยใจเย็นเย็น หลวมหลวมโปร่งโปร่ง แผ่วเบา สบาย ง่ายง่ายไม่ใช่กำลัง หลวมหลวมโปร่งโปร่ง แผ่วเบาสบายสบาย ใจเย็นใจเย็นเย็นไม่ใช่กำลัง เบา จะเป็นองค์พระ จะเห็นส่วนไหนเราก็พอใจไปก่อน จะเห็นนิดเดียวเราก็พอใจ ยังไม่เห็นเราก็พอใจ ไม่ใช่กำลังเลยหลวมๆไม่ใช้ แรงเลยใจเย็น ไม่มีความโลภเลยใจเย็นเย็น ไม่มีความหงุดหงิดไม่รำคาญใจ ใช้ แผ่วเบา อะไรไม่ได้อย่างต่างใจก็ใช้แผ่วเบากลม ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆกลมใสมองผ่านๆมองผ่านๆแผ่วๆไม่เพ่งใจเย็น หลวมๆไม่ใช่กำลัง สัมมา อรหัง แผ่วเบา สัมมาอรหัง แผ่วเบา สัมมาอรหัง แผ่วเบา สัมมาอรหัง แผ่วเบาใจเย็น สบายเบา สัมมาอรหัง แผ่วเบาสบาย พอใจเท่าที่เราทำได้ไปเรื่อยๆนี่แหละ ประคอง ไม่มีความอยากเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว ไม่ต้องการอะไรอะไรในโลกเลย เบา ล้มๆกลางกายที่โปร่งโล่งว่าง กลางกาย ที่กลมกลืนไปกับบรรยากาศ กลางกายที่เบา ลอยฟ่อง ก้อนเมฆลอยผ่านได้ กลางกายคมใส พอใจ รักษาความพอใจเท่าที่เราทำได้นี่ ใจเย็น สัมมาอรหัง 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 ใจเย็น รักษาความใจเย็นของเราเอาไว้ รักษาความพอใจเท่าที่เราทำได้ เบาสบายไม่ใช้กำลังเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว เบาสบาย ไม่ใช้กำลังเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว ไม่คาดหวัง ไม่คิดล่วงหน้าไปก่อนใจเย็น ใจ วันนี้จะสู้เมื่อวานไม่ได้ก็เฉยๆวันนี้ จะดีกว่าเมื่อวานก็เฉยๆไม่ยินดี วันนี้จะสู้เมื่อวานไม่ได้ก็เฉยๆเฉยๆไม่ยินร้าย เป็นกลาง เฉยๆเบาเฉยๆสบาย หลวมๆเฉยๆ ใสใส ใสใส เย็นเย็น เบาโปร่งโล่ง เบา โปร่งโล่ง เบา โปร่งโล่ง เบาโปร่งโล่งสบายเย็น สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง หลวมหลวมโปร่งโปร่งเบา สบาย หลวมหลวมโปร่งโปร่ง ใจเย็นเย็น เบาสบาย ใจเย็นเย็นไร้น้ำหนัก แผ่วเบา ใจเย็นเย็นไม่เร่งเลยใจเย็นเย็นหลวมหลวม ใจเย็นเย็น พอใจเท่าที่เราทำได้ ใจเย็นเย็นเบา ใจเย็นเย็นเบา ต่างคนต่าง ค่อยๆประคองใจ โปร่งโล่ง ประคองความพอใจเท่าที่เราทำได้ ประคองความใจเย็น ของเรา ประคองความไม่อยากไม่โลภแม้แต่เพียงนิดเดียว เบาไม่ใช้กำลังเลย ไม่อยาก เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวล้มๆเบาสบาย และเราก็แผ่เมตตากันนะ ปล่อยใจลงไปในศูนย์กลางกาย กลางดวงหรือกลางองค์พระที่โปร่งเบา ไร้น้ำหนัก เบาไร้น้ำหนัก ปล่อยใจลงไปในกลางดวงกลางองค์พระ เหมือนปล่อยก้อนหินลงไปในน้ำ คลื่นของน้ำก็ขยายตัวกว้างออกไปฉันใด เมื่อเราปล่อยใจเบาสบายลงไปในกลางดวง กลางองค์พระ คลื่นของความปรารถนาดีก็ขยายออกไป ผ่านกลางดวงผ่านดวงผ่านองค์พระ ผ่านผิวกายของเรา ขอให้ เรามีความสุขพ้นทุกข์พ้นโควิด ผ่านไปยังญาติพี่น้อง บุตรหลาน บิดามารดาครอบครัวบริวาร ทางบ้าน ก็ขอให้พ้นทุกข์มีความสุข ว่างออกไปเรื่อยๆตลอดหมด ถนนหมู่บ้าน ทุกหย่อมหญ้าสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์อากาศ สรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ก็เหมือนปล่อยก้อนหินลงไปในน้ำคลื่นของน้ำก็ขยายกว้างออกไป กระทบโน่นกระทบนี่เราก็กระแสเมตตาใสเป็นบุง โดยรอบกว้างออกไปแล้ว ถึงใครก็ใสสว่างพ้นทุกข์ เหมือนความเย็นไปถึงไหนความร้อนก็หมด แสงถึงแสงสว่างไปถึงไหนความมืดก็หมด สว่างใสไปเรื่อย ครอบคลุมไปหมดทั้ง หมู่บ้าน ทั้งตำบล อำเภอ ว่างไปหมดทั้งจังหวัด ทั้งเมืองทั้ง ประเทศไทยประเทศที่เราอยู่ ว่างไปหมดตลอดหมด ทั้งโลก ว่าง ให้พ้นทุกข์พ้นเวรพ้นวิบากกรรม มีแต่ความสุข มีแต่บุญกรรม ใจใส ปรารถนาดีไปเรื่อย ใจใสขยายกว้างออกไปเรื่อยเต็มไปหมดจักรวาล พันจักรวาลเต็มไปหมด หมื่นจักรวาลเต็มไปหมด แสนโกฏจักรวาลเต็มไปหมด อนันตจักรวาลเต็มไปหมด ไม่มีประมาณ ใจเราก็ใสและเราก็อธิษฐานจิต ได้บุญที่เราปล่อยโค12ตัวปล่อยปลาหนึ่ง 4,200 กิโลกรัมฟังธรรม ธรรมาทานศีล แผ่เมตตาแผ่บุญนั่งสมาธิ ขอให้บุญนี้ ให้เราปฏิบัติสะดวกบรรลุเร็วสำเร็จเร็ว ไม่ลำบากไม่ปฏิบัติบรรลุช้า ผังบรรลุช้าปฏิบัติลำบากถูกทำลาย ให้เรารวยเร็ว ให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้พ้นโควิดตลอดไป ใจใสตลอดกาลอกุศลบาปเข้ามาในใจไม่ได้ มีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมา ปัญหาไม่มี เจอก็แต่คนดีมีคนดีมาทำงานให้ มีลูกน้องที่ดี ลูกหนี้คืนหมด ใจเราก็ใส สร้างบุญได้ เต็มที่ปีติตลอดเวลามีความสุข จากการสร้างบุญนึกถึงบุญต่อเนื่องได้ตลอดเวลา ใจใส เป็นองค์พระ ได้ตลอดเวลา ปัญหาหมดไป ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข จะนั่งเป็นสุขจะเดินเป็นสุขจะยืนเป็นสุขจะนอนเป็นสุข หลับตาลืมตาเป็นสุข ใจเย็นเป็นสุข สร้างบารมีทั้ง10ประการอย่างเป็นสุข มีความสุข เจอแต่คนที่สร้างความสุขให้ตัวเรา สร้างปีติให้ตัวเราไม่เจอคนที่ทำให้ใจเราขุ่นมัว มีแต่ใจใสสว่างสิ่งแวดล้อมอากาศดีอาหารดี ฝนตกต้องตามฤดูกาลโรคภัยไข้เจ็บ โควิดทุกสายพันธุ์ไม่มี ให้เราบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจ ไม่ทำบาปกรรมเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว วิบากกรรมทั้งหลายขอให้ละลายหายสูญหมดสิ้นไป วิบากกรรมไม่ดีขอให้ละลายหมดไม่มีส่งผล ให้บุญกรรมส่งผลแต่เพียงเท่านั้น ให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ให้ได้พบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย เกิดมากี่ภพกี่ชาติก็อยู่ในวงบุญพิเศษ อยู่กับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ไม่น้อยใจมีแต่ปีติใจ สมบัติใหญ่ไหลมาเทมา ได้รูปสมบัติร่างกายที่แข็งแรงสวยงามผิวพรรณวรรณะผ่องใสไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อายุขัยยืนยาวใครป่วยใครเจ็บใครติดโควิดเราไม่ติดอย่างนั้น มีทรัพย์สมบัติ สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องไหลมาเทมา มีคุณสมบัติวิชา3วิชา8วิชาธรรมกายวิชาลบ เป็นคนที่สมบูรณ์มากในทุกภพทุกชาติตามบารมีได้มาก ไม่ตกไม่หล่นไม่ตกต่ำ ไม่ท้อถอยมีแต่กำลังใจมีแต่ปิติ ใจมีแต่ความสบายใจความสุขใจ อากาศดีอาหารดีธรรมะดีผู้คนดีหมด จะไม่เคยกี่ภพกี่ชาติจะทำงานก็ดีจะมาวัดก็ดี ขอให้ได้สัปปายะคือที่สบายทั้งสี่คืออาหาร ดีบุคคลดี สถานที่ดี ธรรมะดี อธิษฐานจิตกันไปนะให้ไม่ตกไม่หล่นให้เป็นธรรมกายตลอดเวลา ลืมตาหลับตา ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา อธิษฐานจิต ตามใจปรารถนากันทุกท่านเลยนะ สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถี ภวันตุเต